ต๊ะ นารากร วอนสังคมปราณี เอม สรรเพชญ์ เจอดราม่าพากย์ Superman ดู๋ สัญญาเครียดหนัก วันนี้เราจะมาคุยกันถึงประเด็นร้อนแรงในวงการบันเทิง ที่เชื่อว่าหลายคนคงได้ยินและพูดถึงกันอยู่ในช่วงนี้ นั่นก็คือ ดราม่าการพากย์เสียงภาพยนตร์ซูเปอร์แมนภาคใหม่ ที่กำลังจะเข้าฉายในปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อมีการเปิดเผยว่า ผู้ที่จะมารับหน้าที่พากย์เสียงเป็นคลาร์ก เคนต์หรือซูเปอร์แมนในฉบับภาษาไทย นั่นก็คือ น้องเอม สรรเพชญ์ คุณากร ลูกชายคนเก่งของคุณพ่อ ดู๋ สัญญาคุณากรนั่นเองค่ะ แน่นอนว่าชื่อของน้องเอม ไม่ใช่คนในวงการพากย์เสียงมืออาชีพ หลายคนก็เลยตั้งข้อสงสัย และเมื่อมีวิดีโอโปรโมทภาพยนตร์ที่ปรากฏเสียงพากย์ของน้องเอมออกมา ก็เริ่มมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาอย่างหนักเลยค่ะ กระแสวิจารณ์ส่วนใหญ่บอกว่า เสียงของน้องเอมดูยังไม่ค่อยเข้ากับบทบาทของซูเปอร์แมน ที่เป็นฮีโร่ตัวใหญ่ แข็งแกร่ง และดูเป็นผู้ใหญ่เท่าไหร่ บางคนก็เปรียบเทียบกับนักพากย์เสียงมืออาชีพคนอื่น ๆ ที่เคยให้เสียงซูเปอร์แมนไว้ บางก็พูดกันไปถึงเรื่องของคอนเนกชันว่าเป็นลูกคนดังหรือเปล่าถึงได้งานนี้มา ต้องบอกว่ากระแสในโลกออนไลน์นี่แรงมากเลยนะคะคุณผู้ชม คอมเมนต์ต่างๆ พุ่งเป้าไปที่น้องเอมโดยตรง ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ส่งผลกระทบต่อน้องเอม และที่สำคัญคือคุณพ่อดู๋ สัญญาด้วยค่ะ ล่าสุดนะคะ พี่ต๊ะ นารากรติยายน ผู้ประกาศข่าวรุ่นใหญ่ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดี ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางโซเชียลมีเดียค่ะ โดยเปิดเผยว่าได้โทรศัพท์พูดคุยกับคุณพ่อดู๋ สัญญาแล้ว และคุณพ่อดูก็ยอมรับเลยว่า เครียดมากกับกระแสโจมตีลูกชายในครั้งนี้ พี่ต๊ะเล่าว่าคุณดู๋ สัญญาพูดด้วยน้ำเสียงกังวลใจ และเห็นได้ชัดเลยว่าคุณพ่อดูรู้สึกเป็นห่วงลูกมากๆ ในฐานะคนเป็นพ่อ คงไม่มีอะไรเจ็บปวดไปกว่าการเห็นลูกถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักแบบนี้ใช่ไหมคะ ทางพี่ต๊ะ นารากรเอง ก็เลยได้วอนขอให้ชาวโซเชียลช่วยปราณีและเห็นใจน้องเอม รวมถึงเห็นใจคุณพ่อดูด้วยค่ะ เพราะไม่ว่าจะเป็นใคร การต้องมารับมือกับกระแสวิจารณ์ที่รุนแรงขนาดนี้ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ พี่ต๊ะยังเสริมด้วยว่า ส่วนตัวแล้วเขาก็เป็นคนที่ชอบดูภาพยนตร์แบบซาวด์แทร็ก คือฟังเสียงต้นฉบับ แล้วก็อ่านซับไตเติลภาษาไทยเอา เพื่อให้ได้อรรถรสในการรับชมแบบเต็มๆค่ะ ซึ่งก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่หลายๆ คนก็นิยมกันนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดในเรื่องนี้ คือการให้โอกาสและให้ความเป็นธรรมกับทุกคนค่ะ การวิจารณ์เป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้ แต่การโจมตีหรือการใช้ถ้อยคำที่รุนแรง อาจจะส่งผลกระทบที่ใหญ่หลวงเกินกว่าที่เราคาดคิด สำหรับน้องเอมเอง นี่ก็คงเป็นบทเรียนและประสบการณ์สำคัญในชีวิต ที่จะทำให้เขาได้พัฒนาตัวเอง และเรียนรู้ในการรับมือกับแรงกดดันต่างๆ ค่ะ และท้ายที่สุดนี้ดิฉันก็อยากจะฝากไว้ว่า การแสดงความคิดเห็นเป็นสิ่งที่ดี แต่การเคารพซึ่งกันและกัน และการใช้คำพูดที่สร้างสรรค์ ย่อมดีกว่าการทำลายล้างเสมอค่ะ